แล้ว JB อยากมาฝึกตำแหน่งอะไร position
화장실 청소하고 싶습니다.
ผมอยากจะล้างห้องน้ำ
ได้เลยลูกพี่ยินดีมากล้างห้องน้ำให้สะอาดแล้วสามารถแบบ entertain คนที่เข้าห้องน้ำอยู่ได้ไหม
ร้องเพลง 24 ชั่วโมง ขนาดไหนแต่ก็คือต้องบวกเพิ่มให้ในเงินเดือนผมนะ
อ๋อแต่เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะอยากได้เงินเท่าไหร่พูดมาก่อน
5장 정도.
ประมาณ5ใบ
ถ้าใบเทาปะคะ
네, 사실 저는 금액으로 따지지 않고 색깔로 따지는데 전 초록색을 좋아해서.
ผมไม่ได้ดูตัวเลขหรอกผมชอบสีเขียว
โอ้ ได้เลย
네, 아, 좀 섞어서 갈게요.
เป็น
อ่ะโอเคงั้นขอผสมนิดนึง
파란색도 있나요? 파란색 3개, 초록색 2개 이렇게.
เอาอย่างนี้สีฟ้า3ใบ สีเขียว2ใบ
ว้าว190 บาท
190บาท
ไม่เบิกเงินให้เขาล่วงหน้าได้เลยนะพี่ไม่ติด102 ปีไปเลย
아, 저 죄송한데 달달이 받아요.
อ๋อขอเป็นเดือนต่อเดือน
ตกเดือนละ15 บาทเอง
한 달에 15바트.
15.8 ที่ปัดให้16 บาท
여기 3.3 떼나요?
อันนี้คือมีหักหน้าที่จ่าย 3% ด้วยไหมคะ
มี
โอ้ยสวย